วันนี้บรรยากาศดีเปิดร้านแต่เช้า
Right there,
ก็สวัสดียามเช้านะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคน สวัสดี
sitting do nothing.
เอฟ ซี สวัสดี
I wish we
ทุกๆ คนที่เข้ามารับชมนะครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากมายฮะ
to just fly away.
เปิดร้านแต่เช้าก็
Don't wanna care,
จะเป็นวันหยุดชดเชยของหลายๆโรงงาน
and I'm good
ก็เปิด
alone.
รอรับทรัพย์
Be okay,
รอลูกค้านั่นเอง
like an old friend.
เช้ามาก็
Too scared now, thinking I should call up, I'm not.
เปิด ร้าน ด้วยบรรยากาศ ดีๆในยามเช้านะฮะ ก็เตรียมตัวรับลูกค้า
It's hard how we always wait
เราก็มาเซ็ตผม ระหว่างรอลูกค้า ด้วยผลิตภัณฑ์ POMADE ตัวนี้เลยครับ
How we watch
และทางร้านเราก็
kids walk away.
ได้นำมาใช้สำหรับพวกที่ใช้เซ็ตผมเซ็ตหนวด เซ็ตหนวดก็จะบิดหนวดขึ้นปุ๊บประมาณนี้ นี่ก็เช็ดเซ็ตผมอย่างดีเลยตัวเนี้ย ไม่เหนียว ไม่อ่า
Like sail
หนึบหนับไม่ทำให้ผมแข็งกระด้างนะฮะเป็นมันเนี่ยใช้แค่ประมาณนี้
ว้าว
นี่คือแนะนำฮะแนะนำผลิตภัณฑ์ที่เราเอามาว่า อ่า ให้ลูกค้าใช้
Friend.
ลูกค้าสั่งตลอดเลยตัวนี้ แต่ตอนนี้ของ
Too scared now,
ค่อนข้างจะขาดตั้งแต่โควิดมาครับ เนี่ยใช้ประมาณนี้ลูบไปทั่วมือปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นี่ฮะเนื้อเขาก็จะ ซึมเข้าไปใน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 อ่าฝ่ามือเราเลยเนี่ยเราเราเราเซ็ตผมนะครับเวลาเราเซ็ตผม ใช้ลูกๆเนี่ยไม่ต้องเยอะเลย เซ็ตผมง่าย ก็จึง อ่ามาแนะนำเพื่อนๆนะ ก่อนไปทำงานหรืออะไรเงี้ย ผลิตภัณฑ์ POMADE ตัวนี้จะเป็น ตัวที่อ่า นี่ฮะ ตัวที่ ใช้ดี ใช้ดีแล้วบอกต่อครับ ไม่เหนียวเนี่ยมือจะไม่เหนียวเลยครับฝ่ามือจะไม่เหนียวเลย มีความ เขาเรียกว่า มันไม่มีความ นุ่มละมุนละมุนไม่ไม่เหนียวไม่เหนอะหนะไม่ทำให้อ่าระคายเคืองต่อผิว เซ็ตง่ายครับเซ็ตง่ายนี่ครับ จะจัดทรงง่าย เวลาเราเซตผมเนี่ยเราจะเซตไปทางไหนก็ได้ แล้วแต่ใครชอบเซตสไตล์ไหน ถ้าเป็นวินเทจอ่าต่างๆอะไรเงี้ยเซตง่ายเลยแต่สำหรับท่านใดที่มีหนวดมีหนวดอย่างเงี้ยฮะ อ่าสไตล์เพื่อชีวิตอะไรเงี้ยก็จะดัดบิดหนวดขึ้นปื๊ด เหมือนขุนพันธ์นะ <laughs> ใช้ดีครับ ลูกค้าติดใจเอามาสิบสองกระปุกเนี่ยผมสั่งมาสิบสองกระปุกหมดเลย วันเดียว ก็เลย อ่า แนะนำให้เพื่อนๆนะเผื่อ ใครที่สนใจนะครับใครที่สนใจอยากจะสั่งจะอะไรเงี้ย แต่ของมันส่วนมากจะมีจำนวนจำกัด แต่ถ้าใครสนใจอยากสั่งไปใช้ไปอะไรเงี้ย เดี๋ยวคอมเมนต์มาใต้วิดีโอผมได้นะครับ ผมก็ ถ้าช่วงที่ผมสั่งของได้เนี่ยผมก็จะตอบคอมเมนต์ไปหรือ ใครสนใจเนี่ย ทักไว้ทักไว้เดี๋ยวผมจะดูของไว้ให้ กระปุกละสองร้อยบาท ใช้ได้นานครับใช้ได้นานมาก ใช้ได้นานเลย ประมาณ สำหรับคนผมไม่เยอะนะใช้ได้ประมาณสองเดือน เดือนครึ่งประมาณนี้ ไม่ต้องไปใช้เยอะใช้แค่เนี่ยปลายมือเนี่ยปลายปลายปลายนิ้วเราเนี่ยแตะปุ๊บ แตะแตะปุ๊บ แตะออกมา แล้วก็ป้ายที่ที่บริเวณฝ่ามือเราเราเซตเซตดึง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  ใช้ง่ายครับ อันนี้จะเป็นกลิ่นองุ่นหอม สนใจนะครับสั่งได้นะครับสั่งได้ แต่ถ้าสั่ง อ่า เอาไปขาย ถ้าใครจะเอาไปขายหรือเอาไป แบบยังไงอ่ะ คน จะเอาไปขายต่อไปอะไรเงี้ยในราคาส่งก็ต้องสิบสองกระปุกขึ้นไป สิบสองกระปุกขึ้นไปก็จะให้ราคาส่งอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยบาท แล้วเอาไปขายอยู่ที่ประมาณกระปุกละ สองร้อยบาท นี่ครับ เอาไปขายต่อได้ เราถ้าต้องสิบสองกระปุกนะครับย้ำสิบสองกระปุกขึ้นไป สิบสองกระปุกขึ้นไปคุณก็เอาไปขายในราคาหน้าร้านสองร้อยบาท ตัวนี้ สนใจนะครับคอมเมนต์มาใต้คอมเมนต์เลย คอมเมนต์ไว้เลย แล้วเราจะ จัดส่งสินค้าให้แต่ส่วนมากสินค้า ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าสินค้าตัวนี้บางทีมันตั้งแต่ช่วงโควิดมาครับ เรือไม่เข้าเรือไม่เข้า ก็อาจจะมี ขาดตกบกพร่องหรือสินค้าขาดส่งนั่นเอง ก็ เอ่อ บางครั้งก็จะล่าช้านิดนึง แต่ยังไงใครที่อยากได้เนี่ยคอมเมนต์ไว้ได้เดี๋ยวเราเราจะ สั่งสินค้าไว้ให้ได้เลยครับ ยังไงนะครับใครชอบคลิปนี้นะฮะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หนุ่ยบาร์เบอร์ด้วย Channel สำหรับใครที่ชอบ POMADE นะครับ POMADE สั่งได้ครับเซ็ตหนวดเซ็ตผมนะครับตัวนี้ สั่งได้ เราจะ support สินค้าตัวนี้ไว้ โอเคนะครับ ดูกันชัดๆเลยจุ๊บนี่ นี่คือราคาหน้าร้าน ถ้าสิบสองกระปุกนะครับย้ำสิบสองกระปุก ท่านก็เอาไปขายในราคาสองร้อยบาทต่อหนึ่งกระปุก สินค้าตัวนี้ ใช้ดีบอกต่อ เหนียวไม่เหนียวมือไม่อ่าเหนียวเหนอะหนะไม่ติดมือเลยครับเนี่ยไม่มีติดมือผมเลยนะ อ่าใส ผิวเข้ากับผิวเราเลยเหมือนเหมือนครีมที่เราทาผิวอะ ลักษณะนั้นไม่เหนียวเหนอะหนะ ใช้ได้สบายง่าย เซ็ตหนวดเซ็ตผมสไตล์ ผู้ชายที่ชอบ แต่งองค์ทรงเครื่องว่างั้น ก็มีอะไรมากมายนะครับ ก็ฝาก สินค้าตัวนี้ไว้ด้วยครับผม POMADE ไปก่อนละหาข้าวกินก่อนสวัสดีครับ